ขอร้องนะอย่าเอาความมั่นคงของประเทศชาติไปเป็นเครื่องมือในการเล่นการเมือง พรรคก้าวไกลทราบไหมว่าตั้งแต่ปี 47 ถึงวันนี้ 19 ปีนะเกิดเหตุร้ายเหตุรุนแรงขึ้นเท่าไหร่
เรื่องหนึ่งนะฮะที่พรรคก้าวไกลจะทำก็คือการยกเลิกกอรมน อย่างที่เขาเคยบอกนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ทางคุณถาวรเสนเนียม นะฮะได้ให้สัมภาษณ์กับทางท็อปนิวนะครับ เรื่องที่จะยุบกอรมนนะครับว่าคุณถาวรอธิบายแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ องคาพยพในการแก้ปัญหาภาคใต้เขาประกอบไปด้วยพลเรือนตำรวจทหารประชาชนแล้วก็ยังมีการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาติสำคัญที่สุดก็คือการที่ถอดบทเรียนจากการต่อสู้กับการก่อการร้ายมาตั้งแต่ปี 2507 จนถึงทุกวันนี้ องค์กรที่ทำหน้าที่บูรณาการ
เคยมีไว้พิจารณา
ร่วมกันในการแก้ปัญหาก็คือกอรมน
และที่สำคัญต่อไปเมื่อไม่มีอำนาจปั๊บแล้วทุกอย่างก็กลับไปสู่
ฉะนั้นการที่ก้าวไกลเห็นว่ากอรมนมีทหารนำ
องคาพยพในการแก้ไขปัญหาภาคใต้นั้น
อาจจะเอาไปใช้เห็นว่า
ประกอบด้วย
กรณีที่ก้าวไกลเนี่ยนะฮะ
พลเรือนตำรวจทหารประชาชน
เห็นว่ากอรม
และยังมีการเมืองท้องถิ่น
มีทหารนำอำนาจไปใช้มาก
การเมืองระดับชาติ
ทั้งหมดนี้ได้ศึกษาอย่างถ่องแท้หรือยังว่า
สิ่งสำคัญที่สุด จากการที่ได้ถอดบทเรียน
กอรมนเขาทำงานกันยังไง
การสู้
นี่นะฮะถ้าแน่จริงเนี่ยพวกคุณไปตั้งบก.
กับ การก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2507 จนถึงปี 2566 องค์กรที่ทำหน้าที่บูรณาการ
ส่วนหน้า เรียนรู้ประมาณสัก 3 เดือนถ้าเห็นว่ากอรมนทำงานไม่มีประสิทธิภาพก็ยุบได้ไม่ว่ากันแต่อย่าเอาความมั่นคงของประเทศไปเป็นเครื่องมือในการเล่นการเมือง
นั่นคือถ้ารวบรวม พลเรือนตำรวจทหารประชาชนท้องถิ่นท้องที่ได้ องคาพยพในการแก้ไขปัญหาภาคใต้นั้น ประกอบด้วย พลเรือนตำรวจทหารประชาชน และยังมีการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาติ สิ่งสำคัญที่สุดจากการที่ได้ถอดบทเรียนการสู้ กับการก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2507 จนถึงปี 2566 องค์กรที่ทำหน้าที่บูรณาการ นั่นคือถ้ารวบรวม พลเรือนตำรวจทหารประชาชนท้องถิ่นท้องที่ได้เมื่อไหร่ถือว่าเป็นการร่วมกันในการบูรณาการการแก้ไขปัญหากอรมน เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมามีทั้งตำรวจพลเรือนทหารและภาคประชาชน การที่คุณเห็นว่า กรมนเนื่องจากทหารออกไปอำนาจไปใช้มาก คุณศึกษาถ่องแท้หรือยังว่ากรมนเขาทำงานกันยังไง ถ้าแน่จริง ไปตั้งบก.ส่วนหน้าของพรรคก้าวไกลก็เรียนรู้สัก3 เดือนสิครับ คุณวิเคราะห์แล้วว่ากรมนใช้งานไม่ได้ทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ก็ยุบได้ไม่ว่ากันและก็ถามพี่น้องประชาชนเสียด้วยแต่ ขอร้องนะอย่าเอาความมั่นคงของประเทศชาติไปเป็นเครื่องมือในการเล่นการเมือง คุณเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น รู้ไหมครับว่า องค์กรที่ ติดอาวุธ แบ่งแยกดินแดนมีอยู่กี่องค์กร มีกองกำลังอยู่เท่าไหร่ พรรคก้าวไกลทราบไหมว่าตั้งแต่ปี 47 4 มกราคม 47 จนถึงวันนี้ 19 ปีนะเกิดเหตุร้ายเหตุรุนแรงขึ้นเท่าไหร่ วางระเบิดซุ่มโจมตี รอบฆ่าเผา ทำลาย พี่น้องประชาชนทหาร ตำรวจตายไปแล้วเท่าไหร่ผู้นำศาสนา ไม่เว้นทุกศาสนาตายไปแล้วเท่าไหร่เกิดเด็กกำพร้ากี่หมื่นคนกี่พันคนทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อแบ่งแยกดินแดนและก่อความไม่สงบ
นี่ อย่างที่คุณถาวรบอกว่า คุณ บอกจะยุบกอรมนเนี่ยคุณได้ศึกษามาถ่องแท้หรือยังว่าการทำงานเนี่ยเขาเป็นยังไงนะถ้ายุบไปแล้วเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรยังไง นะฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store